อ่ะมาข่าวคราวบันเทิงค่ะ
อืม
มา
เอาเลย
โอ้
คุณแม่มีเรื่องเมาเยอะมากใช่ไหม
ใช่ต้องบอกเลยใครคะ
นี่ เอาเฉพาะเรื่อง exclusive
Exclusive
ค่ะ
เอาเรื่องแบบที่ข่าวทั่วไปเขาไม่พูดดีกว่าแม่
สิ อ่ะ นี่ก็แบบว่า
เออ
ค่ะ
ก็เจ้าตัวเขาลง ไอ จี แล้วไงมันก็ไม่
อ่า
Exclusive เท่าไหร่ แต่ก็บอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะสำหรับสาวสวยคนนี้นะคะดีเกนางเอก
ค่ะ นี
ค่ะ
นางเอก่ตุ๊กตาบาร์บี้
คุณเคยร่วมงานกับเขา
เออ ค่ะ
ใช่ค่ะก็ล่าสุดนะคะแม่นาคพระโขนงทางช่อง
ค่ะ อ่า
อ่า
เก้านะคะนางเอกของดิฉันเองค่ะคุณขวัญอุษามณี
ค่ะ
อื
เขาได้นะคะรับตำแหน่งค่ะที่ปรึกษานายกสมาคมทนายความ
ม โอ
โอ
โอ้ย้บอกได้เลยนะคะวันนั้นนะเป็นการทำงานวันแรกค่ะก็
้
ค่ะ
แต่งตัวนะคะชุดขาวชุดข้าราชกา
อืม
นี
รแล้วก็เริ่มทำงานวันแรกค่ะบอกได้เลยนะคะเจ้าตัวนะคะน้องขวัญอุษามณีของเรานะคะก็ได้ลงไอจี
่ ค่ะ นี่ชุดทำงานเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ชุดนี้เนาะ
ไม่ใช่ชุดทำงานค่ะชุดทำงานของเขาวันนั้นเขาใส่นะคะชุดขาว
นี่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 
นี
ข้าราชการสวยไห่มล่ะ
อืมสง่า
โดยน้องนะคะได้ลงใน ไอ จี นะคะการทำงานวันแรกตามที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะว่าที่ร้อยตรีดรถวัลย์นะคะลุยาพรค่ะนายกสภาทนายความนะคะได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้นางสาวอุษามณีผูดพูด
ภูลเกิดค่ะ
ภูลเกิดค่ะเป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความนะคะทำหน้าที่ให้คำแนะนำด้านสื่อสารมวลชนและประชาสัมพันธ์ของสภาทนายความค่ะซึ่งทางสภาทนายความนะคะโดยคณะกรรมการนะคะของสภาทนายความเห็นชอบในการประชุมหารือเกี่ยวกับเครื่องแบบการปฏิบัติหน้าที่และเครื่องแบบเครื่องแบบปกติขาวสำหรับใช้ในงานพระราชพิธีงานมงคลืและในวาระสำคัญสำคัญต่างๆตามความเหมาะสมซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกศนะคะ
อืม ค่ะ อ ม ค่ะราชกิจจานุเบกษาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะโดยเครื่องแบบดังกล่าวใช้สำหรับนะคะเฉพาะผู้บริหารของสภาทนายความเจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้ที่นะคะเป็นนายกสภาทนายความมีคำสั่งแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาหรืออนุกรรมการของสภาทนายความเป็นต้นไปนะคะ
อืม ค่ะ
อื
จึงเรียนมาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบพร้อมกับแนบคำสั่งแต่งตั้งนางสาวอุษามณีภูลเกิด
ม อ
อ่าพูนเกิด
เป็นที่ปืรึกษานายกสภาทนายความขอบพระคุณมากนะคะ
ม
ขอ
ค่
นี่
แสดงความยินดีกับน้องขวัญอุษามณีด้วยนะคะกับ
ะ
ทั้ง
อีกหนึ่งบทบาทอีกหนึ่งหน้าที่นะคะนอกจากการเป็นดารานักแสดงแล้วน้องขวัญเนี่ยความสามารถของเขาทำได้หลายอย่าง
ใช่ จริง
ค่ะ
เนี่สิ่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมขาการเป็น พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้กับองค์กรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ดาราหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าถนัดเพราะว่าการเป็นดาราเหมือนมีสปอตไลท์ฉายตัวเองอยู่แล้วด้วย
อืม ถูก อืม ใช่ ค่ะและที่สำคัญนะ
อืม
อืม
คะ นอกจากแบบจะเป็นดารานักแสดงนะคะ
ค่ะ
ตีบทกระจุยแล้วนะคะ ก็ยังแบบว่าเป็น brand ambassador ผลิตสินค้าของตัวเอง
อืม
โอ
อย่าง
จ
้
มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
ริง
ยูซี่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ลิปสติกนู่นนี่นะ
นี่
ลิปสติกของเขาแบรนด์ของเขานะคะอูซี
ทาแล้วก็แบบ อืม
อืมค่
นะ
ค่
ะ
คะเพราะฉะนั้นนะคะก็ติดตามกันได้หลากหลายความสามารถแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงาน
ะ
ใช
ละคร
ค่ะ
สามี่กันผ่อนนะคะต้องรอ
อืม
ค่ะของพี่ชอต พี่ชอต
ติดตาม
พีเอสค่ะ
ใช่ ใช
ใช่นะคะติดตามกันได้คุณผู้ชมค่ะ
่